สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้ฝนตกพรำๆนะฮะผมอยู่ที่อำเภอท่าม่วงนะครับ อยู่ที่เขื่อนแม่กลอง เขาบอกว่ามันมีร้านครัวเขื่อนแม่กลองเนี่ยมันจะมีเมนูอยู่เมนูหนึ่งก็คือกุ้งผัดซอสมะขามโอ้โห เขาบอกอร่อยให้ลองมาชิมฮะวันนี้เลยต้องมาชิม ยังไงต้องมาชิมฮะเพราะว่าคนพูดกันเยอะมากเลยว่ากุ้งเขาสดมากนะฮะ สดแล้วก็เด้งนะฮะดูสิฮะตัว อดใจไม่ได้เดินทางมาจากกรุงเทพเลยครับ ต้องแวะมาชิมนะฮะ เขาบอกว่ากุ้งเขาเนี่ยไม่เหมือนที่อื่น ไอเราก็บอกว่ากุ้งก็คือกุ้งแต่เขาบอกไม่ใช่ครับ กุ้งของเขานี่ ถ้าไม่เด้งนี่คืนเลยครับ คืนได้เลยนะฮะโอ้โห เห็นเนื้อแล้วครับเนี่ย เพื่อนดูครับเนื้อดูเนื้อก่อนนะฮะ ดูความเด้ง สดเด้งครับ เอาละครับผมจะกินแล้วนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านมื้อเที่ยงมื้อบ่ายแล้วนะครับ น้องๆหนูๆเด็กๆทั้งครอบครัว ซอสมะขามนี่สุดยอดจริง กลมกล่อม แล้วก็ ไม่ว่าจะทานเป็นกับแกล้ม หรือจะทานเป็นของ <coughs> เป็นกับข้าวได้เลยครับเดี๋ยวขอตัวที่สองก่อนนะฮะ ตัวเดียวยังไม่แม่นฮะ ตัวที่สอง เขาทอดกุ้งได้ดีมาก กรอบ หนวดเนยกรอบหมดเลยผมเข้าใจว่าน่าจะชุบแป้งนิดหน่อยนะฮะเพราะความกรอบมีในตัวเลย เคี้ยวไปเนี่ย กรอบครับ เอาละครับเมนูที่สอง ที่มาแล้วต้องกิน ผมอนุญาตช้อนอันนี้นะฮะ ซี่โครงอ่อน ผัดใบยี่หร่า เขาคุยได้เลยฮะว่าในจังหวัดกาญเนี่ย ราชบุรีเนี่ยของเขาอร่อยที่สุด เลยต้องชิม อืม เผ็ดกำลังดีฮะ หอมเครื่องเทศ ทานกับข้าวนะครับ เจริญอาหารแน่ๆเลยต้องทานกับข้าว อืม เอาละครับฝากไปด้วยเพื่อนๆท่านผู้ชม ผ่านมาจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วง เขื่อนแม่กลอง วิ่งมาเลยฮะสันเขื่อน พอเลยเขื่อนมาแล้วเห็นร้านเลยครับ ถ้ามุ่งหน้าเข้าเขื่อนนะร้านอยู่ซ้ายมือเป็นลานจอดกว้างขวางมาก มาเลยครับอาหารอร่อยทุกเมนูฮะเมนูมีเยอะวันนี้ผมทานไม่หมดฮะมันช่วงบ่ายนะฮะเดี๋ยววันหลังจะมาบอกว่ามีเมนูอะไรอร่อยเอาละขอบคุณมากทานต่อนะครับ
You got it all inside of you. Feel it to be true.